ตะวันส่องแสงแดดฉายลงมาทาบทาทุ่งทุ่ง แผ่วลมผ่านรอยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟางหอมลอย ดอกยาดาววับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย แต่นี้ต้องน้อยเราเมื่อนี้ร่วงพลูพัดพรายลงดิน จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลคะนึงถึงถิ่น ดาวแดนแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนาน ดอกหญ้างามงดงามดังก่อนหรือร่อนร่วงรานแดดร้อนดินแล้งลมระงมแผ่วผ่านบ้านนาป่าเขา ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบทาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ่ยหัวใจเรามันเหมือนทางตะวัน ชื่อแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบทาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ่ยหัวใจเรามันเหมือนทางตะวัน ชื่อแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส ชื่อแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส ชื่อแสงแรงฝันกลางระวีตะวัน สีทอง ส่องใส ขอบคุณครับ
tvk สามนะครับน้องออฟจากทีมของโค้ชปานครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียงหวานจริงๆนะครับแล้วก็นี่พี่ได้ยินมาว่าเสียงกำลังเริ่มแตกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือจริงๆความเป็นนักร้องตอนเด็กๆร้องเพลงเนี่ยแล้วพอจะเป็นหนุ่มแล้วเสียงแตกเนี่ยมันยากที่จะควบคุมจริงๆแต่วันนี้น้องออฟก็ทำได้ดีมากๆจริงๆนะครับ เอาละครับโค้ชสุเมธนันทปังครับเป็นยังไงบ้างครับ
เออผมฟังตอนแรกชอบวิธีร้องแบบลูกทุ่งเขาในในรอบก่อนหน้านี้มากนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเขาร้องเพลงในแบบ ในแบบที่ไม่ใช่แบบเดิม แต่ว่าก็สามารถดึงอารมณ์ของสิ่งต่างๆ ที่เป็นความสวยงามของบทเพลง ของของของอาจารย์ธนิตของอาจารย์นวรัตน์มาได้กลมกล่อมและ ฟังแล้วมันขนลุกฮะขนลุกขนลุก
ขอบคุณครับโค้ชปังแล้วครับ
ต้องบอกง่ายๆว่า สวยงามนะครับวิธีการร้องสะอาดไพเราะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นธรรมชาติมากๆครับ
ครับขอบคุณครับโค้ชสุเมธกับโค้ชปังนะครับเอาละครับเจ้าของทีมโค้ชปานครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็วันนี้ออฟทำได้ได้ได้ดีเท่าที่พี่ปานคิดว่าออฟจะมีแรงทำนะคะ อย่างที่บอกคือเป็นเรื่องของกายภาพทางเส้นเสียงเขา แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ที่ออฟมีเต็มเปี่ยมแน่ๆคือความเป็นนักสู้นะคะ เราเสียน้ำตากันมามากนะคะกับกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคก็คือในเรื่องของสุขภาพ แต่ไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าวันนี้ออฟจะผ่านเข้าไปในเรื่องของความแกร่งขึ้น แล้วก็เข้าใจมากขึ้น อันนี้นะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นทางดนตรีของหนู แล้วพี่ปานเชื่อว่าหนูจะทำให้เพลงอีกหลาย ๆ เพลงมีคุณค่าขึ้นมาผ่านเสียงของหนูได้นะคะ